สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศยามเย็นที่สันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ว่างๆใครผ่านมาทางนี้ก็มาออกกำลังกายในยามเย็นได้นะครับที่สันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับบรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับในยามเย็น ครับมาออกกำลังกายนะครับวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับผม ก่อนที่เราจะวิ่งไม่ไหวนะครับผมสุขภาพดีเราก็ต้องรักษาไว้นะครับ ก็ไม่ได้มีแต่ประชาชนนะครับที่มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ รวมไปถึงน้องหมาตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ชื่นชอบ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม วันนี้ผมมาถ่ายอาคารระบายน้ำล้นนะครับให้ FC ได้รับชมนะครับ ก็ไม่ได้เตรียม อุปกรณ์มาวิ่งเลยครับผมไม่ได้เตรียมรองเท้ามาเลยเดี๋ยวไว้วันหน้าจะมาวิ่งออกกำลังกายนะครับผมที่สันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ บรรยากาศในยามเย็นเนี่ยสดชื่นมากๆเลยนะครับขออภัยภาพอาจจะสั่นๆนะครับผม <laughs> ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับผม มีร้านอาหารด้วยนะครับตรงนี้เป็นครัวบนดอยนะครับ ผมเคยมารีวิวแล้วนะครับผม ร้านอาหารอร่อยมากนะครับผม แล้วก็ได้นั่งชมวิวทิวทัศน์นะครับผม ที่ เขื่อนป่าสักนะครับผม น้ำขึ้นมาเต็มเขื่อนแล้วนะครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เดินไปเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เอารถขึ้นมานะครับแต่มาวิ่งออกกำลังกายได้ ผมก็จะซูมให้ดูนะครับผม เดี๋ยววันไหนแบบ รองเท้าพร้อมนะครับชุดพร้อมเดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตรงเนี้ยผมเคยมารีวิวนะนั่งรถนะครับที่เขื่อนนะครับเป็นรถลากนะครับรถลาก รถพาเที่ยวครับผมมาเที่ยวที่องค์พระใหญ่กันเนาะหลายๆท่านคงได้รับชมนะครับคลิปผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมอากาศเปลี่ยนนะครับรักษาสุขภาพนะครับท่านผู้ชมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทางท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ไปถึงพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็จะพบกับน้ำที่มากขึ้นนะครับ ก็เฝ้าติดตามฟังข่าวน้ำนะครับผม